ครับผมสวัสดีครับผมสิงห์ตะแกรงซิ่งรถเกี่ยวคูโบต้าครับ วันนี้ก็เติมสินค้าแล้วนะครับผมสำหรับ ชุดซ่อมราวนิ้วโน้มครับ ชุดนี้นะครับ เป็นบูชตันนะครับผม ของพี่ๆท่านใดที่หักบ่อยก็ ใส่ชุดนี้เข้าไปก็จบเลยนะครับ1ชุดก็ราคาอยู่ที่ 370 บาทนะครับซ่อมได้ซ้ายขวานะครับส่วน105 108ก็เพิ่มมาตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่1ชิ้น130 บาทครับก็1ชุดนี้ก็500 บาทครับรวมส่งครับ ของ108 105ครับหรือจะสั่งเฉพาะ ชุดนี้ก็ได้ครับ หรือเฉพาะ แกนกลางก็ได้ครับก็ตัวละ130 บาทครับ ก็จะมีสเตอร์คอล่างครับผม18ฟันครับสำหรับ DC 70 68 60นะครับสำหรับคอล่าง18ฟันนะครับรุ่นอื่นๆก็จะเพิ่มไปกว่านี้ก็มีครับ ก็ปลอกคอสแตนเลสครับเกรด304ครับ ก็จะมี DC 70ก็มีทุกรุ่นครับยกเว้น108กับ120นะครับเป็นตัวใหม่ที่ยังไม่มีเข้ามานะครับสแตนเลสก็ ความหนา 1.5 มิลนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ของ DC 70 60 68 95ครับราคาอยู่ที่750 บาทรวมส่งเก็บปลายทางครับ ส่วน105ก็ อยู่ที่850 บาทครับรวมส่งเก็บปลายทาง105 93ใส่ตัวเดียวกันนะครับ สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ครับผมหรือโทร 0949651859 ครับนี่ครับ สินค้าพร้อมส่งแล้วครับผม นี่ครับส่วนปลอกคอก็ บางคันเอาไปใส่แล้วก็หายพันคอนะครับบางคันก็ พันเหมือนเดิมครับเพราะว่าจุดนี้หลายปัจจัยครับเราต้อง ทำใส่ดูครับบางทีมันก็จบบางทีมันก็ไม่จบครับสำหรับชุดซ่อมครับสำหรับปลอกคอนะครับ ก็ ลองไปใช้ดูนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมยังไงก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ